สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin ในคลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Blue Archive อีกเช่นเคยนะครับ กับด่าน challenge ของอีเวนต์ปีใหม่สุดป่วนกับมื้อเปิดเทศกาลศึกตัดสินแห่งงานฉลองนะครับก็มีทั้งหมด 5 ด่านด้วยกันนะ แล้วก็อย่างที่เห็นยังไม่เคยเล่นเลยนะครับแล้วก็ไม่เคยไปดู spoil ที่ไหนมาด้วย ไปดูกันว่าจะยากขนาดไหน ไปรับชมกัน สำหรับด่าน challenge ที่ 1 นะครับ ก็แนะนำอยู่ที่เลเวล 50 นะ ด่านกลางแจ้งด้วย แล้วก็ศัตรูก็จะเป็นกลุ่มชิมอาหารนั่นเองนะครับ พร้อมกับลูกสมุนอีกนิดหน่อยนะ ภารกิจท้าทายก็ให้เคลียร์ภายใน 90 วินาที ในด่านแรกแล้วก็เจอกับชมรมชิมอาหาร ที่กำลังจะไปลักพาตัวฟูกะอีกแล้ว
支援を確認
<laughs> ก็เป็น challenge แซวเนื้อเรื่องนะ พูดง่ายๆก็คือภารกิจของเราไปช่วยเหลือฟูกะนั่นเอง
支援射撃開始。
โดนดักปล้น
支援を確認した。
<laughs> ง่ายๆก็แค่เคลียร์อย่าให้รถพังแค่นั้นก็พอแล้วนะครับ
先生許さない。飲食部の特製おせちです。もっと支援を確認した。努力は耐えられるが夢の移動
お手伝いありがとうございます。
ターゲットを確認。
お手伝いありがとうございます。
真心いっぱいですよ。くらえパーン。面白い。ぐるーん、楽しかった。
ต่อไปด่าน challenge 2 นะครับ ก็แนะนำที่เลเวล 60 นะ แล้วก็เปลี่ยนจากกลางแจ้งเป็นในเมืองนะครับ เป็นด่านที่เราต้องเดินช่องนั่นเองนะครับ ศัตรูก็จะกองกันอยู่ที่แดงกับเหลืองนะครับ เพราะฉะนั้น จัด 2 ทีมให้ดีๆ ภารกิจท้าทายก็ให้เคลียร์ภายใน 5 turn กับเคลียร์ภายใน 320 วินาที ในด่าน challenge ที่ 2 นะครับ ก็ให้วางตำแหน่งตามที่เห็นเลยนะก็คือทีมสีเหลืองอยู่ด้านบน แล้วก็ทีมสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับ โอเค มาเริ่มกัน อย่างแรกเลยให้ทุกทีมเดินไปทางซ้าย ต่อไปให้เล่นทีมสีเหลืองนะครับ ให้เดินเข้ามาที่สู้กับหุ่นสีดำก่อนนะ สู้เสร็จแล้วก็ทำการสลับกับสีแดงแล้วก็ให้สีแดงเดินไปด้านหน้านะครับ ใน turn ต่อมาเนี่ยให้เราเอาสีแดงเนี่ยเดินเหยียบเพื่อปิดพื้นช่องที่สีเหลืองยืนอยู่ สีเหลืองก็จะวาร์ปกลับมาที่จุดสตาร์ทแล้วก็ไปสู้ฝั่งขวานะครับ turn ต่อมาให้สีแดงเดินลงไปหาบอสได้เลยนะ สีเหลืองก็จะสามารถเดินลงไปหาตัวอีกตัวหนึ่งที่อยู่ฝั่งขวาได้ และก็เท่านี้ก็เป็นอันครบ3ดาวนั่นเองนะครับ สำหรับภารกิจจับเวลานะครับถ้าเกิดทำเวลาไม่ทัน320วิ ก็ให้เล่นตามนี้เลยนะครับ หลังจากกดสลับตำแหน่งกันแล้วก็เลี่ยงทางฝั่งขวาทั้งหมดนะครับ ก็ให้ทางสีแดงเนี่ยมุ่งเข้าสู่บอสเลย ก็เป็นอันจบสำหรับภารกิจจับเวลา ต่อไปด่าน challenge ที่3เริ่มยากขึ้นมาแล้ว แนะนำที่เลเวล83นะครับเป็นด่านในเมือง ส่วนศัตรูก็เป็นเกราะเหลืองทั้งหมดนะครับ ภารกิจท้าทายก็ให้เคลียร์ภายใน90วินาที ในด่าน challenge 3เนี่ยบอกเลยว่ายากกว่าอันอื่นๆมากนะครับ คือเราต้องเจอกับศัตรูที่โผล่มาล้อมรอบเราตลอด ถ้าหากเราไม่มีชิริโน่เนี่ย ถือว่ายากระดับหนึ่งเลยนะครับ
全部やっつけるの。
ตัวโมโมอิอาจจะช่วยได้บางส่วนนะ แล้วก็ใครมีเซริกะปีใหม่ก็อาจจะช่วยได้บางส่วนเช่นกัน แต่การมีชิริโน่เนี่ยตอบโจทย์มากที่สุดแล้วนะครับสำหรับด่านนี้
お待たせしました。
ส่วนศัตรูก็ไม่ได้มาแค่ตัวเล็กอย่างเดียว มีตัวถือโล่มาด้วย ซึ่งถ้าเกิดมันยกโล่เมื่อไหร่ก็ถือว่าอึดระดับหนึ่งเลย ก็ใช้เวลาเยอะเข้าไปอีกนะครับ เวลาเรายิ่งน้อยอยู่ด้วย ส่วน ช่วงของบอสเนี่ยเราไม่ต้องสนใจตัวอื่นแล้ว เรายิงแต่บอสให้ตายก็พอแล้วนะครับ ถ้าฮอบอสพัง ก็คือผ่านเลยนะ
具合の悪い方から順番に。私一人でも十分だ。
ด่าน challenge 4นะครับก็แนะนำอยู่ที่เลเวล 83 เป็นด่านในเมืองนะครับ ศัตรูก็จะมีทั้งเกราะแดงและเกราะเหลืองเหมือนด่าน 2 เลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะกว่าเดิมเพราะว่าเราต้องใช้ถึง 3 ทีมด้วยกันนะครับภารกิจท้าทายก็อยู่ที่ 240 วินาทีและก็ภายใน 5 turn ในด่าน challenge 4 ก็ถือว่าค่อนข้างยุ่งยากเลยนะครับ มันค่อนข้างใช้เทคนิคสลับค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีทางหลอกเยอะด้วยนั่นเองนะครับ เริ่มต้นมาเราจัดทีมเป็นแดง 2 เหลือง 1 นะครับ ตามที่เห็นเลย ฝั่งซ้ายสีแดง แล้วก็ขวาสีเหลืองนะครับ ไปเริ่มกัน เริ่มมาเราขอเล่นทีมที่อยู่ตรงกลางก่อนนะครับ ก็ให้เดินเข้าวาร์ป จากนั้นก็ให้ทีมสีแดงอีกทีมหนึ่งสลับ แล้วก็มายืนรอหน้าวาร์ปจุดหนึ่งนะครับ ยังไม่ต้องวาร์ปนะ ทีมสีเหลืองก็เดินมาทางซ้าย ต่อมา ให้ทีมสีแดงทีมที่สู้กับศัตรูเมื่อสักครู่ทำการวาร์ปนะครับ แล้วก็มารอที่ด้านหน้าสีเหลือง จะได้สลับกับสีเหลืองนะครับ และสีเหลืองจะได้ไปเหยียบเพื่อเปิดพื้นทางเข้าห้องบอส ส่วนทีมเอลลิ ทีมสีแดงอีกทีมหนึ่งก็เดินไปทางซ้าย เพื่อที่จะเลื่อนทีมสีแดงอีกทีมหนึ่งกลับมาที่จุดสตาร์ทนั่นเอง ต่อมา ให้ทำการเดินทีมสีแดงด้านล่างนะครับ เดินเข้าวาร์ปไปเลย ทีมสีเหลืองให้เดินมารอหน้าศัตรูนะครับ ทีมสีแดงอีกทีมหนึ่งทำการสลับ แล้วก็เดินมาที่ช่องที่เพิ่งเปิดนั่นเอง ต่อมาเราจะเล่นตัวทีมแดงทีมอิโอริก่อนนะ ทำการเหยียบเพื่อปิดช่องที่ทีมสีเหลืองยืนอยู่นะครับ จากนั้น ให้ทีมสีเหลืองเนี่ยเดินขึ้นไปด้านบนก่อน จะได้สลับกับทีมสีแดงเพราะทีมสีแดงต้องการจำนวนการเดินที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง จากนั้นให้ไปรอที่หน้าวาร์ป เธอสุดท้ายทีมแดงด้านบนก็ทำการวาร์ปไปแล้วก็เข้าสู้ ทีมสีเหลืองก็เดินมาเก็บอีกตัวหนึ่งที่ยังเหลืออยู่ แล้วก็ทีมแดงสุดท้ายก็เข้าห้องบอสไปก็เป็นอันจบนะครับ สำหรับการทำเวลา 240 วินาทีนะครับสำหรับด่าน 4 นะ ก็ เริ่มมาก็ให้ทีมสีเหลืองเนี่ยเดินมาเคลียร์ด้านบนก่อนเพื่อเปิดพื้น ส่วนสีแดงอย่าเพิ่งเดินนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการไปบังคับปิดพื้น ที่ทีมสีเหลืองยืนอยู่นั่นเอง นะ ก็ค่อยกดหลังจากที่สีเหลืองเดินออกไปแล้วนะครับ ทีมสีเหลืองก็ทำหน้าที่ในการเดินเพื่อไปเปิดช่องหน้าห้องบอสแค่นั้นเองนะครับ ที่เหลือก็ให้สีแดงจัดการไปเรื่อยๆนะ เท่านี้ก็สามารถไปสู่ห้องบอสโดยที่สู้แค่ 3 กลุ่มก็เพียงพอนะครับ ก็เป็นอันจบสำหรับการทำเวลา 240 วินาทีนะครับ ด่านสุดท้าย challenge ที่ 5 แนะนำที่เลเวล 83 เช่นกันนะครับ เป็นด่านกลางแจ้งแล้วนะ แล้วก็ศัตรูก็จะเป็นกลุ่มไคเทนเจอร์นะ ก็ถือว่าแหวกแนวดีนะครับ คิดว่าน่าจะมีลูกเล่นภายในด่านด้วย ก็รอติดตามกัน ภารกิจท้าทายก็ให้เคลียร์ภายใน 100 วินาที ในด่าน challenge 5 นี้ที่เจอไคเทนเจอร์เนี่ย
始め。
จะเล่นคล้ายๆกับ raid boss เลย ก็คือ เลือดรวมกันจาก 5 ตัวละครนะครับ แล้วก็มี skill ของแต่ละตัว ซึ่งรอบนี้ก็จะแตกต่างจากตัว raid boss นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่ใจเยอะขนาดนั้น
とはいえ、容赦はしない。
ส่วนแท้งในรอบนี้ก็แนะนำเป็นซูเปอร์กิเหมือนเคยนะครับ
この
แท้งทุกสถาบัน ได้ทั้งหลบได้ทั้งป้องกันระดับหนึ่ง ก็ถือว่าเอาตัวรอดได้
おかわりならたくさんありますよ。
ありがとう。そろそろ諦めてよ。
พอสู้ไปสักพักหนึ่งตัวฝั่งไคเทนเจอร์จะเรียกหุ่นมาช่วยยิงอีกทีหนึ่ง ซึ่งก็ค่อนข้างแรงเลยนะ อันตรายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นรีบเก็บให้ไวที่สุด
ありがとう。トレーニングとはいえ、容赦はしない。
ありがとね。先生、おかげで楽勝だったよ。
ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับด่าน challenge ทั้ง 5 ด่านด้วยกันในอีเวนต์ปีใหม่สุดป่วนกับมื้อเปิดเทศกาลศึกตัดสินแห่งงานฉลอง ก็ถือว่าเป็นอีเวนต์ปีใหม่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างน่าสนใจตรง skin ชุดตัวละครเนี่ย เขาทำออกแบบมาดีมากนะครับ แล้วก็ตัวเนื้อหา เนื้อเรื่องของตัวอีเวนต์นี้ก็ใช้ย่อยนะครับ โอเคด่าน challenge ก็มีประมาณเท่านี้นะ
余裕ぶってる場
ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
先生も私一人じゃできなかったと。
ใครมีความเห็นอื่นๆ ก็สามารถคอมเมนต์ลงด้านล่างคลิปได้เลยนะ
お正月からお会いできるとは
ผมก็ อ่านอยู่ตลอดนะครับ
嬉しい限りですわ。
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน
私はいつでも
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
準備できておりますよ。
บ๊ายบาย